คนวันนี้อยู่กับช่องน้องซันเหมียว วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำอย่างนี้นะคะ นี่ทำสมุด แต่เรายังไม่ได้ใส่กระดาษเข้าไปเดี๋ยวเราจะให้ดูอันที่ใส่กระดาษเข้าไปนะ กระดาษจริงๆอยู่ไหนว่า นี่ใส่กระดาษจริงๆ แล้วนี่คืออันที่ใส่กระดาษจริงๆนะทุกคน อย่างที่บอกอยู่ตรง เออ แล้วนี่คืออันที่ใส่กระดาษเข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ น้องซันวาดเป็นแบบโทรศัพท์นะ ใครอยากวาดลายอื่นก็ได้ เตรียมกระดาษมาอย่างนี้แล้วก็ตัดนะคะ ฉับฉับฉับ โอ้ยได้แล้วนะคนอุ้ย ได้นะทุกคน อ่ะ เอียงข้างก็ได้ค่ะทุกคน มันจะได้เห็นเยอะกว่า จากนั้นเราก็เริ่มวาดน้องซันวาดน้องซันว่าจะวาดอย่างอื่นนะแป๊บหนึ่งวาดน้องเหมียวก็ได้บ๊ายบายเอ้ยวาดน้องเหมียวก็ได้อ่ะเริ่มวาดกันเลย และน้องซันก็วาดเสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็ต้องวาดแต่น้องซันจะตัดก่อนตัด หนึ่งสอง น้องซันลืมอธิบายไปอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมีกาลาเทคเอ้ยไม่ใช่กาลาเทคกาว ที โอ เอ นะคะ แล้วก็ ที โอ เอ อีกหนึ่งอันนะคะ มีดินสอดินสอ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็ต้องมีกระดาษ กระดาษอย่างนี้นะ นี่อย่างที่น้องซันบอกไปก็คือกระดาษอย่างนี้ <coughs> จากนั้นนะคะพอเริ่มตัดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องวาดด้านหลังเดี๋ยวซันไปวาดก่อน ว่านี่ได้แล้วนะคะทุกคน ได้อย่างนี้เราก็ต้องเอาตัด เราต้องตัดนะคะ ตัดห้าหน้านะคะ ห้าหน้าหรือกี่หน้าก็ได้นะทุกคน จะหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวเราจะเอาห้าหน้าพอเข้าใจไหมอ่าเดี๋ยวเราจะตัดก่อน จุ๊บ